เออปั่นดีๆเล่นดีนะ พี่เขาเล่นแข่งกับพี่เขานะ ค่อยๆปั่น <laughs> จ๋า
เวฟเอีย
เหนื่อยแล้ว <laughs> พักก่อนก็ได้ละ เหนื่อยพักก่อนก็ได้หอบแล้ว ระวังระวังรถมา จ๋า ไปทำไมแล้วตรงนี้นู้นรถมันเยอะเดี๋ยวรถเขาถอย ตรงนี้มันโล่งๆกันเล่นตรงนี้เลยเดี๋ยวรถเขาถอยออกมารถใหญ่มองไม่เห็นโอ้ กลับบ้านแล้วเหรอกลับบ้านยังอ่ะ ไม่กลับเร็วเลยอ่ะรถมารถถอยรถถอยหลบมานี่ รถถอยรถถอย
ออมเล็ต ออมเล็ต